สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมออามนักอ่านไพ่นะครับ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาแบบ Pick a Pile กันนะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้คือ ตัวเราในอนาคตมีอะไรที่อยากจะบอกกับเราในปัจจุบันบ้างนะครับ วันนี้เราลองมาดูกันนะครับว่า ถ้าตัวเราในอนาคตที่ผ่านเรื่องราวของเราในจุดนี้ไปแล้วเนี่ย มีอะไรที่อยากจะบอกกับเราที่อยู่ในจุดนี้ในปัจจุบันตอนนี้บ้าง ลองมาเลือกกองไพ่เพื่อฟังสิ่งเหล่านั้นกันดูนะครับ แต่การทำนายดวงแบบ Pick a Pile นี้เป็นการทำนายจากพลังงานแบบรวมๆนะครับ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างมากน้อยแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วย ยังไงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับคำทำนายด้วยนะครับ
ก่อนจะไปฟังคำทำนายกันผมฝากไว้นิดนึงนะครับ ถ้าชอบวิดีโอของผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าชอบกัน ถ้าอยากรู้ดวงชะตาเกี่ยวกับอะไรอีกคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ ผมจะเอามาทำเป็นหัวข้อ Pick a Pile คลิปต่อๆไปให้ได้เข้ามาดูกันนะครับ ฝากกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่ออกมาให้ชมเรื่อยๆเลย ทั้งสอนวิธีการอ่านไพ่ความหมายของไพ่หรือว่า Pick a Deck ทำนายดวงเรื่องต่างๆ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับ และสุดท้ายนี้ถ้าวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมจะฟังคำทำนายแล้วก็ไปชมกันได้เลยครับ สำหรับใครที่เคยดูคลิป Pick a Pile ของผมมาก่อนแล้วข้ามไปตรงที่เริ่มคำทำนายได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูมาก่อนจะขออธิบายวิธีรับคำทำนายกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะมีกองไพ่ให้อยู่4กองนะครับ ให้คุณผู้ชมเลือกนะครับว่าจะรับคำทำนายจากไพ่กองไหน โดยก่อนเลือกต้องตั้งสมาธินึกถึงสิ่งที่เราอยากรู้จากไพ่ก่อนนะครับ เมื่อเลือกได้แล้วก็ไปฟังคำทำนายจากกองไพ่หมายเลขนั้นๆได้เลยครับ คำทำนายนี้ตอนผมอธิษฐานกับไพ่ผมไม่ได้ระบุช่วงเวลาเอาไว้นะครับ ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้ไม่ว่าจะตอนไหนเวลาไหน อยากรับคำทำนายสามารถเลือกได้ตลอดเวลาเลยครับคำทำนายไม่มีวันหมดอายุนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าคุณผู้ชมจะต้องไม่เคยดูคลิปนี้มาก่อนนะครับ ถ้าใครอยากดูดวงหัวข้อนี้ แต่ว่าเคยดูคลิปนี้ไปแล้วก็ลองไปดูคลิปอื่นๆนะครับ ผมจะทำ Pick a Pile หัวข้อนี้เอาไว้ให้หลายๆคลิปเลย สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามไม่ควรจะดูเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆซ้ำๆติดๆกันบ่อยๆนะครับ ควรจะเว้นระยะห่างสักประมาณ1เดือนกำลังดี ถ้าพร้อมจะรับคำทำนายแล้วผมจะให้เวลา10วินาทีนะครับ ตั้งสมาธิ นึกถึงสิ่งที่เราอยากรู้ นึกถึงอนาคตที่รออยู่ นึกถึงคำถามเอาไว้ในใจนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เลือกหมายเลขที่ขึ้นมาในใจได้เลยครับ ผมจะให้เวลาในการเลือกหมายเลขที่ต้องการอีก10วินาทีนะครับ ถ้าเลือกได้แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันได้เลยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะครับสิ่งที่ตัวคุณในอนาคตอยากจะบอกกับคุณก็คือ ปัญหาบางอย่างเราไม่สามารถจัดการหรือว่าแก้ไขมันได้ด้วยตัวเองคนเดียวนะครับ ในบางครั้งเราอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่เราอยากจะ ผ่านมันไปด้วยตัวเองเนาะไม่อยากจะให้ใครมายุ่ง อาจจะด้วยทิฏฐิหรืออะไรก็ตามนะครับเราไม่อยากจะให้ใครมาเกี่ยวข้องในเรื่องพวกนี้นะครับ แต่บางเรื่องมันเกิดขึ้นเพื่อให้เรารู้จักวางอัตตาลงบ้างนะครับ มันไม่สามารถถูกแก้ไขได้ด้วยตัวเราคนเดียวอยู่แล้วอะ เราอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นหรือต้องได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างนะครับเพื่อให้มัน ผ่านพ้นไปได้เนาะเพื่อให้แก้ปัญหาพวกนี้ไปได้ ถึงตอนนี้ เราอาจจะต้องทิ้งความดื้อเนาะความทะนงตน แล้วก็ยอมรับความช่วยเหลือจากคนอื่นดูบ้างนะครับ อาจจะไม่ถึงกับ ต้องให้เขาช่วยไปทุกอย่างเลยโยนปัญหาให้เขาไปทำทุกอย่าง อาจจะเป็นแค่การลองรับฟังความ คิดเห็นลองรับฟังคนอื่นดูบ้างเนาะว่าเขามีอะไรมาเสนอมีอะไรที่เขาแบบว่า มีอะไรที่เขาพอจะหยิบยื่นหยิบความช่วยเหลือตรงไหนให้เราได้บ้างนะครับ มันอาจจะเป็นแค่มุมมองจากคนอื่นก็ได้เนาะหรืออาจจะเป็นความเห็นความคิดเห็นจากคนอื่นว่าเขามีความคิดยังไงอาจจะเป็นแค่นี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราฟังแล้วรู้สึกว่ามันเข้าท่าหรือว่ามันเหมาะสมกับ สถานการณ์ที่เราเจออยู่นะครับ มันเหมาะกับการแก้ปัญหาที่เราเป็นอยู่เนี่ย ก็นำมาใช้ในการแก้ปัญหาได้นะครับเพื่อให้มันผ่านอุปสรรคที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ไปก็ได้ คุณอาจจะต้องยอมรับด้วยว่าตัวคุณเองอ่ะก็ไม่ได้เก่งไปทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นบางอย่างที่เราไม่ได้เชี่ยวชาญเราก็ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญจากคนอื่นเนาะ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างให้ชัดเจนเลยก็คือในบางครั้งอ่ะ แม้แต่คุณหมอผ่าตัดที่ป่วยต้องได้รับการผ่าตัดอ่ะ ก็ยังไม่สามารถผ่าตัดให้ตัวเองได้นะครับ ครั้งนี้ก็เหมือนกันเนาะถ้าจะเปรียบเทียบคุณเป็นเหมือนคุณหมอคนหนึ่งคนนี้ที่ต้องได้รับการผ่าตัด คุณก็ต้องยอมให้คนอื่นมาเป็นคนผ่าตัดคุณเหมือนกันเนาะ เหมือนที่คุณก็ต้องยอมรับการช่วยเหลือจากคนอื่นนะครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะครับ สิ่งที่ตัวคุณในอนาคตอยากจะบอกกับคุณก็คือ อยากจะให้คุณจริงจังกับชีวิตมากขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็เข้าใจเนาะว่าชีวิตคนเรามันมีแต่เรื่องเครียดๆนะครับ ทั้งเรื่องงานเศรษฐกิจสังคมปัญหาส่วนตัวมากมายนะครับ ในปัจจุบันที่มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ มันมีแต่เรื่องที่ทำให้เราอยากจะหาวิธีหลีกหนีเนาะอยากจะหาวิธีที่จะแบบว่าไปสงบสติอารมณ์ไปผ่อนคลายอารมณ์บ้างนะครับ แต่การหนีปัญหาการไม่เผชิญหน้ากับมันก็ มีแต่จะแค่ยืดระยะเวลาของปัญหาให้ไกลออกไปเท่านั้นนะครับ ปัญหาที่ยังไม่ถูกแก้ก็จะยังคงเป็นปัญหาของเราต่อไปอยู่ดีเนาะ ดังนั้น ต่อไปนี้คุณควรจะกล้าที่จะเผชิญปัญหามากกว่านี้นะครับ ปัญหาที่มีจะแก้ตอนนี้หรือจะเอาไว้แก้ตอนไหนสุดท้าย เราก็ต้องกลับมาแก้มันอยู่ดีนะครับ ยังไงเราก็หนีมันไม่พ้นเนาะ สู้เราจัดการกับมันซะตั้งแต่ตอนนี้เลยดีกว่า เราจะได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเต็มที่เนาะโดยไม่มี ปัญหาคาใจ แบบไม่มี ใช้ชีวิตแบบปราศจากปัญหาคาใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่บอกว่าอยากให้คุณจริงจังกับชีวิตมากขึ้นกว่านี้เนาะนอกจากจะจริงจังกับการแก้ปัญหาที่คาราคาซังอันนี้แล้วนะครับ ยังหมายถึงให้คุณเริ่มมองอนาคตของคุณให้มากขึ้นด้วยนะครับ อยากให้คิดถึงวันข้างหน้าว่าถึงจุดจุดหนึ่งอะเราควรหรือว่า เราจำเป็นจะต้องมีอะไรแล้วบ้างเนาะ ในเรื่องของ <coughs> อย่างเช่นในเรื่องของการงานนะครับ งานของเรามีความมั่นคงแค่ไหนแล้ว งานนี้สามารถ support เราจนถึงวันที่เราจะเกษียณตัวเองได้ไหมเนาะ หรือว่าในเรื่องของการเงินนะครับ เมื่อถึงวัยหนึ่งอ่ะ การมีเงินเก็บหรือว่าการมี ทรัพย์สินประมาณเท่านี้ มันเพียงพอแล้วหรือยังนะครับ ถ้ามีเรื่องฉุกเฉิน เรามีเงินเพียงพอที่จะ ผ่าน เรามีเงินเพียงพอที่จะสามารถ เขาเรียกว่ายังไงอะ แก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินนี้ไปได้ไหมนะครับ มันจะเป็นภาระของลูกหลานหรือเปล่า เรื่องพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องคิดเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนเราก็อาจจะยังไม่ได้คิดจริงจังมากเนาะ แต่ตอนนี้เราอาจจะต้องกลับมา จริงจังกลับมาใส่ใจกับเรื่องพวกนี้ได้แล้วนะครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะครับ สิ่งที่ตัวคุณในอนาคตอยากจะบอกกับคุณก็คือ ทุกคนเนาะมีภาระของตัวเอง ดังนั้น ให้ภาระของคนอื่นเป็นภาระของคนอื่นบ้างนะครับ คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเนาะชอบช่วยคนแบบชอบช่วยมากจนบางครั้งแทบจะเอาภาระของคนอื่นอะมาเป็นภาระของตัวเองเลย ต่อไปนี้อาจจะต้องมีการขีดเส้นให้กับตัวเองนะครับ ให้ชัดเจนว่าการช่วยเหลือของเราอะจะอยู่แค่ตรงไหน จุดไหนคือเส้นแบ่งระหว่างช่วยเหลือ กับเอาภาระของเขามาเป็นของตัวเนาะ เพราะการช่วยเหลือที่ไม่มีขอบเขตอันนี้นะครับ จะมีแต่สร้างปัญหาให้ทั้งต่อตัวเราเองด้วย แล้วก็ต่อผู้อื่นด้วยนะครับ ปัญหาต่อตัวเราเองก็คือแน่นอนเนาะชีวิตของเราที่ ค่อนข้างจะอยู่สุขสบายดีอยู่แล้วก็จะไม่มีความสุขนะครับ มีแต่เอาปัญหาของคนอื่น เข้ามาเป็นของตัวเองแบบนี้เนาะ มันก็ทำให้เราแทบจะไม่มีเวลามาใส่ใจตัวเองเลย ไม่มีเวลามา ดูแลเรื่องที่เป็นของตัวเองเลยนะครับ ส่วนปัญหาต่อคนอื่นก็คือ คนอื่นก็จะเสียนิสัยนะครับที่ มีอะไรก็จะผลักภาระให้คนอื่นไป แล้วตัวเองก็ทำอะไรไม่เป็น มีปัญหาทีไรก็เดี๋ยวมีคนอื่นจัดการให้เนาะ มากๆเข้าก็จะกลายเป็นเขาก็จะไม่รู้หน้าที่ตัวเองนะครับว่า เขามีหน้าที่อะไร เพราะว่ามันมีแต่คนอื่นคอยทำให้นะครับ ดังนั้นเราอาจจะต้องปล่อยผ่านหรือว่าวางเฉยต่อปัญหาของคนอื่นที่เข้ามาบ้างนะครับ จากการช่วยเหลือแบบลงมือทำให้อาจจะเปลี่ยนมาเป็น วิธีการสอนหรือว่าการแนะนำให้เขาไปแทนแบบนี้ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นการเหมือนกับ แนะนำไปแล้วก็ให้เขากลับไปใช้สติปัญญาความสามารถของเขาเองเนาะในการแก้ปัญหาของเขาเองด้วย ถ้าทำแบบนี้ได้คุณก็จะพบว่า ชีวิตของคุณนะมีความสุขมากขึ้นเลยเนาะไม่ต้องมาใส่ใจกับปัญหาของคนอื่น มีเวลาให้กับตัวเอง ได้เอาเวลาที่มีมาใส่ใจดูแลชีวิตตัวเองบ้างนะครับ หาความสุขให้กับชีวิตตัวเอง แล้วชีวิตของคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นนะครับ อาจจะต้อง ลองคิดตรงนี้ดูด้วย สำหรับคนที่เลือกกองที่4นะครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่4นะครับ สิ่งที่ตัวคุณในอนาคตอยากจะบอกกับคุณก็คือ บทเรียนที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นแล้วนะครับ ต่อไปนี้อนาคตของคุณอาจจะต้องเจอกับบททดสอบเนาะเจอกับโจทย์ปัญหาของชีวิต เพื่อเป็นการสอนให้ชีวิตของเราเนี่ยเติบโตขึ้นไปอีกขั้นนะครับ คุณกำลังจะกลายเป็นคนที่เก่งกล้าสามารถมากขึ้นเนาะดังนั้นเตรียมใจเตรียมความพร้อมรับมือกับ โจทย์ที่กำลังจะเข้ามาให้ดีนะครับ บททดสอบนี้ไม่ได้ทดสอบความสามารถทางกายภาพหรือว่าภายนอกเท่าไหร่เนาะ ไม่ได้เป็นการทดสอบความสามารถความรู้อะไรประมาณนี้เนาะแต่จะเป็นการทดสอบด้านจิตใจของเรามากกว่านะครับ เพราะว่าคุณดูเป็นคนที่เอาตัวรอดค่อนข้างเก่งอยู่แล้วนะครับ ปัญหาอะไรที่เข้ามาเนี่ยเชื่อว่าคุณสามารถหาทางออกกับมันได้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่คุณจะต้องเจอกับบททดสอบที่ว่านี้ก็คือ เป็นการทดสอบด้านจิตใจเนาะทดสอบความมั่นคงทางอารมณ์อะไรประมาณนี้นะครับ การเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่มันวุ่นวาย กับสถานการณ์ที่มันรู้สึกแบบ ไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นความรู้สึกที่โดดเดี่ยวเนาะ ดู เหมือนกับจะต้องผ่านช่วงยากๆนี้ไปแบบ ลำพังอะแบบดูไม่มีคนช่วยไม่มีคนมา ให้กำลังใจอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณผ่านพ้นสถานการณ์พวกนี้ไปได้เนี่ยคุณก็จะได้การเรียนรู้อะไรบางอย่างเนาะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นบทเรียนที่สอนให้คุณพัฒนาขึ้น ไปเป็น เรียกว่าเกือบเป็นคนละคนเลยเนาะเป็นคนที่เก่งขึ้น ดังนั้นอย่าไปกลัวกับอนาคตที่จะมาถึงนะครับ เพราะว่า บอกได้เลยว่าคุณสามารถผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอน <coughs> อาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่มันแย่ๆเนาะเป็นความรู้สึกท้อแท้หรือว่าว้าวุ่นใจบ้าง ก็ขอให้ตั้งสตินะครับคิดเอาไว้เสมอว่า ปัญหาที่เราเจอจะมีบทเรียนอะไรบางอย่างให้เราได้เรียนรู้นะครับ เชื่อมั่นในอนาคตเนาะว่าเราสามารถผ่านพ้นไปได้แน่นอนแล้วเราก็จะกลายเป็นคนที่เก่งขึ้น แล้วเดี๋ยวทางออกของปัญหาก็จะปรากฏให้คุณเห็นเองนะครับ